สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับปัจจุบันเนี่ยสังคมเนี่ยเรียกว่า เราคง ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าไปสู่สังคมผู้สูงอายุแน่นอนว่าเมื่อเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ย การดูแลเนี่ยย่อมจะมีอะไรที่พิเศษ ตามขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างจะอาจจะมีปัญหาน้อย แต่ถ้าผู้สูงอายุซึ่งอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกหรือต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเข้าถึงบริการ ก็เป็นที่มานะครับว่าวันนี้ประเด็นที่จะสนทนาก็เรื่องของการดูแลผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็วันนี้ก็จะเป็นภารกิจของ บ้านราชปรารภนะครับก็เป็นนักศึกษาหลักสูตรปปร.รุ่นที่ 25 นะครับซึ่งเรียกว่าใน10บ้านเนี่ยก็จะพูดเรื่องของประเด็นความเหลื่อมล้ำแต่มีความต่างมิติกันนะครับ วันนี้แขกรับเชิญก็ได้คุณมณเฑียรเจริญผลและคุณบริพัตรวรรณขจรกิจและคุณอุปถัมภ์นิสิตสุขเจริญนะครับสวัสดีท่านทั้งสามครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพอพูดถึงผู้สูงอายุแน่นอนว่า เป็นสังคมที่ว่าค่อนข้างที่จะมีตัวเลขที่อัตราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วมันมีที่ไปที่มายังไงครับว่ากลุ่มบ้านราชปรารภเนี่ยจึงมาสนใจว่าผู้สูงอายุกับ องค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันมีที่ไปที่มายังไงครับเนี่ย
ต้องเรียนอย่างนี้ครับ
ครับ
ในส่วนของรายงานเราทำไมถึงหยิบเรื่องผู้สูงอายุกับท้องถิ่นมาดำเนินการ
ครับ ครับ
เพราะเราเข้าใจในสภาวะปัจจุบันว่า
ครับ อืม
ประเทศของเราเนี่ย
ครับ
เริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ครับครับ
ซึ่ง ในการวัดเนี่ยก็คือใช้ 20% ของจำนวนประชากรทั้งหมด
อืม อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยจำนวนผู้สูงอายุของประเทศเราเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
18 ล้านคน
ครับ
ซึ่งประเด็นก็คือ อีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
ประเด็นผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นประเด็นปัญหาใหญ่ของประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเนี้ย ของผู้สูงอายุเนี่ย
ครับ
เรามองเล็งเห็นว่า เป็นปัญหาผู้สูงอายุที่มีปัญหาสูงที่สุดเนี่ยจะอยู่ในส่วนของท้องถิ่นเป็นหลัก
ครับ อืมอืม
เพราะอะไรครับ เพราะขาดการบูรณาการ
อืม
ในการลงไปดูแล
อืมอืม
นะครับ เพราะ
หมายถึงภารกิจหลักไม่ได้อยู่ที่ท้องถิ่นแต่ว่ามีหลายๆหน่วยงานหรือไงครับ
ข้อมูล ครับก็เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงสาธารณสุข
อืม ครับครับ
นะครับกระทรวงมหาดไทย
ครับกระทรวงพม
กระทรวงพม.
ครับโอ้หลายหลายกระทรวง
นะครับกระทรวงศึกษา พวกนี้เนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจแต่ท้องถิ่นเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิด
<laughs> ครับ ครับ อืมอืม เจ้าของพื้นที่
ใจของพื้นที่แล้วคนก็ประชาชนผู้สูงอายุก็จะอยู่ในท้องถิ่นนั่นแหละ
อืม ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นพอประเด็นปัญหาเนี้ยเราก็คิดว่า
เออ
การดูแลผู้สูงอายุของท้องถิ่นจึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่หยิบยกขึ้นมาจัดทำรายงานของเรา
ครับ ครับ ครับ
นะครับโดยเราเนี่ยได้เลือกท้องถิ่นที่เข้าไปดำเนินการเนี่ย
หมายถึงว่าคณะไปเยี่ยมถึงท้องถิ่น
ไปเยี่ยมไปลง
ไปเก็บ
นั้นด้วย
พื้นที่
ข้อมูลลง
เก็บ
จริงไป
พื้นที่เก็บ
ข้อมูล
ลงพื้นที่จริง
ข้อมูล
อืมอืม
ทั้งหมดเนี่ยเราแบ่งเป็น5ภาค
อ๋อไปทุกภาคเลย
ไปทุกภาค
ไปทุกภาคภาคเหนือเนี่ยเราไปที่เทศบาลเมืองลำพูน
โอ้โห ครับครับ
นะครับเทศบาลเมืองลำพูนส่วนภาคอีสานเนี่ย
ครับ
เราไปเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
อืมครับ
นะครับส่วนภาคตะวันออกเนี่ยเราไปเทศบาลเมืองพนัสนิคม
ครับครับ
นะครับจังหวัดชลบุรี
ครับ
ภาคใต้เราไปที่เทศบาลนครตรัง
ครับห้าภาคนี้เป็นไง
แล้วก็ส่วนภาคกลางเนี่ยเราไปที่จังหวัดเพชรบุรี
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อให้ดูเราดูข้อมูลทั้งหมดของผู้สูงอายุจำนวนผู้สูงอายุของแต่ละภาคเพื่อมาวิเคราะห์ว่าปัจจัยสำคัญของแต่ละภาคเนี่ย
ครับ ครับ
นะในบริบทของท้องถิ่นเนี่ยแต่ละท้องถิ่นเนี่ย ในความที่แตกต่างกันแต่ละภาค มีการบริหารจัดการอย่างไร
ครับครับ
ในองค์กรท้องถิ่นที่เราลงไปดู
ครับ
นะครับเพื่อถอดบทเรียนว่า
อืม
ความสำเร็จของแต่ละท้องถิ่นเนี่ย
อืมอืม
ที่สามารถดูแลผู้สูงอายุที่สำเร็จ
ครับ
หรือมีปัญหาอุปสรรคอย่างไร นะครับในการดำเนินการของถิ่นนั้นของแต่ละแห่งเพื่ออะไรครับเพื่อนำไปสู่การกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหา
ครับ อืม
ปัญหาเนี่ยมันมีทั้งปัญหาในเชิงนโยบาย
ครับ
และเชิงพื้นที่
ครับ
เนี่ยอันนี้คือสองเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันต้องดูทั้งนโยบาย
อืม ครับ
ที่จะต้อง ฝ่ายของรัฐบาลส่วนกลางที่ต้องลงไปแก้ไขปัญหา
อืมอืม
ส่วนในเชิงพื้นที่ก็เป็นเรื่องท้องถิ่น
อืม
ที่ต้องเข้ามาดูแล
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดที่เรานำมาใช้ในรายงานของเราฉบับนี้เนี่ยคือเรื่องของการนำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
มาบูรณาการในการดูแลผู้สูงอายุ
อืมอืม
เพื่อลดความเหลื่อมล้ำอย่างยั่งยืน
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราวัตถุประสงค์ ซึ่งในการหลักการที่สำคัญที่ลงไปดูแลเนี่ย
อืม
เราลงไปดูแลโดยไปดูเรื่องศึกษาเรื่องการกระจายอำนาจ
ครับ อืม
ซึ่งจริงๆการกระจายอำนาจเนี่ยเรามีตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี
เชิงนโยบาย
ครับ
40 แล้วก็มีพรบแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจปี 42 ซึ่งกำหนดขั้นตอนการกระจายอำนาจของราชการส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคให้กับท้องถิ่นดำเนินการแต่ประเด็นปัญหาใหญ่ๆของผู้สูงอายุเนี่ย
อืมอืม ครับครับ
มันคือ อำนาจส่วนใหญ่ ยังอยู่ที่กระทรวงที่ส่วนกลาง
ส่วนกลาง ส่วนกลาง
<laughs> แต่ว่า
ขณะท้องถิ่นเป็นคนรับหน้าครับ
คนทำงานคือหน้างานคือท้องถิ่น
ท้องถิ่น
ถูกครับ
แต่ไม่ให้อำนาจเขาได้เต็มสมบูรณ์
ใช่นั่นคือปัญหาที่เกิด
ถูกต้องครับ
อืมอืม
ขึ้นที่ผ่านมา
ครับ
เราก็เลยกำลังเราก็เลยเข้ามาศึกษาเรื่องนี้เรื่องกระจายอำนาจจริงๆว่าถ้ามีการมอบอำนาจจริงๆเนี่ย
อืมอืม ครับ
ในบางเรื่องเนี่ยให้กับท้องถิ่นแล้วเนี่ย
ครับ
นะโดยภายใต้กำกับของรัฐให้ท้องถิ่นสามารถเข้ามาดูแลผู้สูงอายุได้ในแต่ละท้องถิ่นที่เราไปดูแล
น่าจะ ครับ น่าจะช่วยตอบโจทย์ได้เยอะ
น่าจะช่วยตอบโจทย์อย่างที่พี่ว่าเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราคิดว่าการดูแลผู้สูงอายุของท้องถิ่นเนี่ยปัจจัยหนึ่งเลยคือเรื่องของการกระจายอำนาจลงไปให้กับอำนาจท้องถิ่น
ครับ อืม ครับ
สองเนี่ยคือเรื่องของการ บูรณาการด้านข้อมูล
อืมอืม
ซึ่งข้อมูลเนี่ยในการผู้สูงอายุในท้องถิ่นที่เขาดำเนินการเนี่ย เขาต้องบูรณาการตั้งแต่กับสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขหรือสปสช
ครับ
นะครับรวมทั้งประเด็นปัญหาของข้อมูล
อืม
ส่วนบุคคลที่อยู่ที่กระทรวงมหาดไทย
ครับครับ
นะครับหรือการศึกษาที่อยู่กับกระทรวงศึกษา
อืม
นี่คือการคิดว่าเรื่องนี้เป็นการบูรณาการ
อืม
นะครับบูรณาการการทำงานร่วมกันนะทั้งเรื่องของข้อมูล
ครับครับ
เรื่องของ งบประมาณ
ครับ
ซึ่ง ถ้าเราดูเนี่ยงบประมาณในส่วนของการดูแลผู้สูงอายุในท้องถิ่นเนี่ย ค่อนข้างจะต่ำ
อืม
นะครับค่อนข้างจะต่ำใช่
คือเป็นเบี้ยหัวแตกกระจายอยู่หลายๆที่
ฮะอยู่ในแต่ละด้านด้วย
หลายๆที่
อืมอืม
ซ้ำไปนะครับเพราะอาจจะเป็น มุ่งในเรื่องของ การสาธารณูปโภคนะ
อืม
เป็นหลัก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการดูแลผู้สูงอายุปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเบี้ยหัวแตกอย่างที่ว่า
ครับ
ทำให้เรากำลังเห็นปัญหาว่าในอีก10 ปีข้างหน้า
อืม
ถ้ายังทำอยู่อย่างนี้เนี่ย
รับมือไม่ทันแน่
แน่นอนครับปัญหาใหญ่ของเรื่อง ของผู้สูงอายุ
<laughs> ครับ
เกิดขึ้นแน่นอน
แล้วที่ไป5ภาคเนี่ยเห็นความแตกต่างไหมครับว่าหมายว่าธรรมชาติของแต่ละภาคเนี่ยของผู้สูงอายุเนี่ยหรือปัญหาใกล้เคียงเหมือนกัน
ในความแตกต่างเนี่ยเดี๋ยวต้องให้พี่แบนนะครับพี่อุปถัมภ์เป็นคนอธิบายให้ฟังที่
อ๋อครับ ครับ
ก็จากที่เราไปทั้ง
เราไปเจอ
5 ภาคที่เราต้องตั้งเรื่องว่าต้องศึกษา 5 ภาคเนี่ยเพราะเราอยากจะเห็นว่า
ครับ
จริงๆในประเทศไทยเนี่ย มีเรื่องของภูมิสังคมกับภูมิศาสตร์ที่ต่างกันคือถ้าไปภาคหนึ่งผู้สูงอายุที่อยู่ในภาคเนี้ยมีการดูแลเป็นยังไง
อืมครับครับ ครับ ครับ
วิถีการดูแลของรัฐบาลเป็นยังไงเนี่ยครับก็ เห็นอย่างหนึ่งว่า ค่อนข้างมีความแตกต่างนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเทศบาล นครเมืองตรังเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะค่อนข้างเก่งเรื่องของการจัดการนะครับก็ได้เอาข้าราชการนะครับหรือแพทย์ที่เกษียณอายุเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลผู้สูงอายุก็หมายความว่าคนที่เกษียณไปแล้วเนี่ยแทนที่จะปล่อยให้เกษียณเนี่ยก็เอากลับมาเป็น
อืม เอามา
กำลังสำคัญในการช่วยดูแล
ใช้เป็นคลังสมอง
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เราทำให้เราเห็นความแตกต่างว่าจริงๆ ในจำนวนปริมาณผู้สูงอายุของแต่ละจังหวัดแต่ละภาคเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราจะเห็นเลยว่าภาคใต้เนี่ยจะมีผู้สูงอายุที่มีอายุค่อนข้างยืนเยอะนะครับแล้วก็จำนวนผู้สูงอายุเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าคุณภาพชีวิตหรือภูมิศาสตร์หรือภูมิสังคมเนี่ยมันทำให้ความเป็นอยู่ชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยมีอายุที่ยืนได้นะครับ
อืม อืมอืม
น่าจะมีผล
น่าจะมีผล
แล้วการย้ายถิ่นฐานก็มีส่วน
แล้วตัวเทศบาลเองก็เป็นองค์กรที่เข้มแข็งแรงด้วย
ที่เข้มแข็งใช่ตัวเทศบาลตรังก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นเทศบาลที่
ถูกต้องครับ
ค่อนข้างมีความเข้มแข็งและแข็งแรงในการจัดการนะครับแล้วก็อย่างที่เทศบาลเมืองชะอำนะครับก็
อืมอืม ครับ
วิธีการจะแตกต่างกันออกไปก็คือที่ชะอำก็จะเป็นเรื่องของการประสานโรงพยาบาลพยาบาลนะครับไปดูแลผู้ป่วยติดเตียงเพราะทุกที่เนี่ยจะมีปัญหาคล้ายๆกัน
อืม ของชะอำนี่จะเป็นเมืองท่องเที่ยวซึ่งต่างจากของตรัง
ของตรังใช่ครับ
และลักษณะผู้สูงอายุการเข้าบริการมัน มันต่างกัน
ก็จะแตกต่างเพราะว่าจริงๆที่ชะอำเนี่ยในแง่เรื่องของผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการ ส่งคนเข้าไปดูแลมีจำนวน
อืม
คนที่จะหมุนเข้าไปดูแลพวกผู้ติดเตียงทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็
ครับครับครับ
เทศบาลเมืองลำพูนเนี่ยนะครับก็ จะเรียกว่า
อืม
บูรณาการนิดนึงก็คือเขาจะเอาข้อมูลของแต่ละองค์กรที่เราบอกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสปสช
อืม ครับครับ
มหาดไทยอะไรเงี้ย
อืม
มาเชื่อมโยงกันแต่ที่ลำพูนเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าความเป็นภูมิศาสตร์ภูมิสังคมที่ต่างกันเนี่ย
ครับ อืมอืม
ปัญหาหนึ่งที่มีของภาคเหนือคือว่า ผู้สูงอายุเนี่ย จะค่อนข้างเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็จะมีปัญหา
อ๋อซึมเศร้าเหรอ
มีการฆ่าตัวตายสูงครับ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ยอย่างนี้อายุก็ไม่ยืนเนี่ยทางนั้น
ใช่ใช่ตอนนี้เป็นปัญหาอันหนึ่งของลำพูนก็
เออแปลก
ของภาคเหนือ
คือ มีจำนวนผู้สูงอายุที่มีการฆ่าตัวตายค่อนข้างสูง
ภาคเหนือ โอ้สถิ
ซึ่งเป็นมานานแล้วนะสักพักหนึ่ง
สถิตินี่น่ากลัวนะ
ครับ
ใช่ใช่
ครับครับ
ใช่
<laughs> แต่
ทีนี้
อันดับ
ทางใต้ไม่มี
ต้นๆเลย
ทางใต้ไม่มีเลยอันนี้เราเห็นเลยฮะความแตกต่าง
น้อยน้อย ครับครับ
ว่าทางลำพูนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของภูมิสังคมว่าคนภาคเหนือเนี่ย
เออเออ ครับ
พวกลูกหลานเนี่ยมาทำงานในเมืองหลวงหมดเพราะ
ครับที่อื่น
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
พวกผู้สูงอายุเขาจะอยู่กันเองพอเขาอยู่กันเองเนี่ยด้วยบรรยากาศภูมิศาสตร์เนี่ยมันตอนเย็นๆมันจะเงียบเหงามันจะซึมเศร้าอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดความรู้สึกซึมเศร้าแล้วเขาอยู่คนเดียวเงี้ยเขาก็จะมีปัญหาเรื่องว่าเกิดอาการซึมเศร้าแต่หลังๆเนี่ยเทศบาลลำพูนก็ได้มีการเข้าไป
ครับ ครับ
แก้ปัญหาตรงนี้แบบจริงจังนะครับหมายถึงบูรณาการข้อมูลร่วมกันมีการ
สร้างกิ
ส่งนักจิตวิทยาเข้าไปนั่งคุยใช่แล้วก็สร้าง
สร้างกิจกรรม
ใช่ครับสร้างกิจกรรมถูกต้องครับ
กิจกรรมขึ้นมาครับผม
อืม
แล้วก็
ทางอีสาน
ทางพนัสนิคมนะครับพนัสนิคมก็คือตั้งศูนย์
อ๋อทางพนม
day care ขึ้นนะครับมีพยาบาลมีเจ้าหน้าที่มาดูแลผู้สูงอายุก็คือหมายถึง
เด เดแคร์นี่ไม่ใช่บำรุงรถนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนั้น
ไม่ใช่ครับ
car care ครับผม
เอาคาแค่
ครับผม
เหมือนกันครับ
day care หมายความว่าอย่างนี้
อันนี้บำรุงผู้ป่วย
<laughs> บำรุงผู้ป่วย
ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ครับพนัสนิคมเนี่ยมันเป็นเมืองอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้น
อุตสาหกรรม
อ๋อครับ
เนี่ย คนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยพวกเด็กพวกคนวัยทำงานก็จะไปทำงานหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุในช่วงกลางวันเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนเด็กเล็กอะฮะหมายถึงว่าเราก็จะมีศูนย์ที่เป็น day care ก็เอา
อื มอืม
ไปอยู่ร่วมกันแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันซึ่งผมก็ว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละภูมิศาสตร์ภูมิสังคมว่าถ้าพนัสนิคม
ครับ อืมอืม
คนทุกคนออกไปทำงานหมดเหลือแต่ผู้สูงอายุอะไรเงี้ยมันก็ต้องบรรลุ
สังคม สังคมอุตสา สังคมอุตสาหกรรม
ใช่เป็นสังคมอุตสาหกรรมนะครับ
แต่เย็นก็กลับมา
เย็นก็กลับมารับผู้สูงอายุกลับบ้านคือเอา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ผู้สูงอายุ
ก็ดีเหมือน
ทำเหมือนรับเด็กเลยนะ
ใช่เหมือนเนอร์เซอรี่เด็กอะฮะ
อ่าคือ
ครับ
ตอนเช้าพาไปฝากไว้
พาไปฝากแล้วก็มีพยาบาลมีเจ้าหน้าที่ดูแล
ดูแล
ครับ
พอตอนเย็น
ครับ
ก็
ทำงานเสร็จก็กลับไปรับ
รับ
ครับ
ผู้สูงอายุกลับไปบ้าน
แล้วก็เอากลับบ้าน
ครับ
ครับ
ต่างประเทศรู้สึกก็จะเรียก
ครับ
nursing home
นั่น
อ่าใช่ใช่ครับ
nursing home ใช่ครับ
ครับซึ่งจะแตกต่างกับลำพูนไงเพราะลำพูนที่
ครับครับ
ลูกหลานไปทำงาน
เขาลงไปดูแล
ครับครับ
ต่างจังหวัดเลย
ครับ
ครับแล้วก็ถ้าทางภาคอีสานก็จะมีเรื่องของการตั้งศูนย์ผู้สูงอายุแล้วก็มีโรงเรียนให้ผู้สูงอายุมาอยู่มีกิจกรรมร่วมกัน
ครับครับ
อ๋อที่ว่าเห็นผู้สูงอายุแต่งชุดนักเรียนอะไรเนี่ย
เนี่ยครับในภาค ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
ฮะทางแถวภาคอีสาน
มีกิจกรรมมีอะไรเงี้ยครับ
ซึ่ง กาฬสินธุ์เนี่ยเป็นเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เป็นแห่งแรกๆที่ตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นมา
อ๋อเป็นต้นแบบเลย
เป็นแทบจะเรียกว่าต้นแบบเลยครับ
เออก็ดีนะครับไม่เหงา
ครับมันก็จะมี ใช่
ครับครับถูกครับถูกครับได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับครับ
มีกิจกรรม อาทิตย์หนึ่งก็ไปเรียน
อืม
ไปเรียน
ครับ
อันนี้เป็นหลักการคิดว่าการที่เราศึกษาไป5ภูมิภาคเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าแต่ละภูมิภาคเนี่ยมีวิธีการมีกลไกในการที่เข้าไปดูแลผู้สูงอายุ
ครับ อืม ครับ
แตกต่างกันแล้วก็เราทั้งหมดเนี่ยมาทำ
ครับ
study รวมกันอีกทีหนึ่งครับ
อืมอืม
โดย เราก็ไปศึกษาจาก การดูแลผู้สูงอายุจากต่างประเทศ
ครับ
ที่พี่
ครับ
อ๋อมีโอกาสไปด้วยเหรอครับ
เมื่อกี้เนี่ย เรา
แม่ใช้
ไปศึกษาข้อมูลจากข้อมูลเราโควิดเราไม่ได้ไปไหนครับ
อ๋อข้อมูล
เราไม่ได้ออกไปไหน
<laughs> เราก็เลยไปศึกษาข้อมูลจากข้อมูลจาก
ต่างประเทศ
จากอากู
เอกสารว่า
ว่าเขาดูแล
จากอากู
ถ้าต่างประเทศที่เขามีดูแลผู้สูงอายุดีๆเนี่ย
กันยังไง
ครับ
ครับ
เขาทำอย่างไรนะครับเพื่อมา
อืม
ใช้ประกอบในการข้อเสนอแนะของเรา
ครับ ครับครับก็เลยเป็นตกผลึกมันเป็นที่มาของไอ้
ครับ
ที่จะตอบโจทย์
ครับ
ครับก็
ใช่
ครับครับ
มีประเทศหลายๆประเทศที่เราไปศึกษา
ครับ
ที่
มา
ครับครับก็มีการศึกษาเปรียบเทียบนะฮะ
ครับ
ครับ
แนวคิดนะฮะการดูแลผู้สูงอายุของแต่ละประเทศนะครับ
ครับครับครับ
ที่เรา ศึกษานะฮะก็คงไม่ได้บินไปนะครับก็ศึกษาจากอากูเนี่ยแหละ <laughs> ก็คงมีสวีเดนนะครับเยอรมันญี่ปุ่น
เออ อืมอืม
สิงคโปร์เกาหลีใต้นะฮะ
อืม
ทางยุโรปเนี่ยก็เป็นทางสวีเดนกับเยอรมันเนี่ย จะเห็นได้ว่าเนี่ยทางสวีเดนเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเขาได้ชื่อว่าเป็นรัฐสวัสดิการที่ดีที่สุดนะฮะในด้านการจัดเก็บภาษีประกันสังคม
ครับ ครับครับ อืม
เน้นแล้วเขาก็เน้นการดูแลผู้สูงอายุถึงที่พักที่อาศัย
ครับครับครับ
นะครับมาตรการเด่นๆนะฮะของสวีเดนเนี่ยคืออะไรนะฮะคือช่วยเหลือ
ครับ อืม
จัดหาที่พักอาศัยให้กับผู้สูงอายุนะครับไม่ใช่ปล่อย
อืม ครับ
ตามมีตามกรรมนะครับแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็จะได้เงินสนับสนุนจากรัฐ
อืม
นะฮะให้ค่าตอบแทนในการดูแลผู้สูงอายุ
ครับ
นะฮะคือดูแลละก็ได้มีค่า
ครับ
ดูแลค่าช่วยเหลือจากรัฐบาลมาด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็นข้อดีของการเสียภาษีในระบบบำเหน็จบำนาญนะฮะได้เงินประกันสังคมได้เงินบำนาญเมื่อถึงวัยเกษียณ
ครับครับ
นะครับ ส่วนเยอรมันเนี่ยเรียกว่าเน้นการบังคับทางอ้อม
อืมอืม
นะฮะโดยจะนำภาษีส่งต่อให้กองทุนเพื่อเป็นระบบสวัสดิการ
ครับครับ
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากนะครับก็เยอรมันเนี่ยมีแบบด้วยกันอยู่4แบบนะฮะคือระบบประกันสังคมระบบประกันสุขภาพของรัฐ
ครับ อืมอืม
ประกัน บำนาญของรัฐและการช่วยเหลือทางสังคมของรัฐบาล
ครับ ครับครับ
นะครับ ส่วนญี่ปุ่นอันนี้เราต้องยอมรับเลยว่าคนแก่เยอะมากนะฮะและอายุยืน
อืม
นะฮะเขาก็มีวิธีการจัดการของเขานะฮะซึ่งก็ได้ขึ้นชื่อว่าดีมากนะครับมาตรการที่เขาใช้เนี่ยเขาเน้นไปในด้านส่งเสริมผู้สูงอายุให้ยังมี ที่ยังสามารถทำงานได้ให้มีงานทำ
อืม เหมือนกับ
นะครับ
ร้านแมคโดนัลด์ก็มีผู้สูงอายุไป
ถูกต้องครับ
ใช่
ไป
ถูกต้องครับใช่ครับไปทำความสะอาดไปยืนโบกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ ให้มีงานทำ
นะครับเป็นเชิญให้เข้ามาร้านอาหารอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็รูปแบบระบบนะฮะบำนาญญี่ปุ่นเนี่ยจะแบ่งเป็น2แบบ
ครับ
นะฮะบำนาญแห่งชาติและ เงินบำนาญลูกจ้างนะฮะแล้วก็ญี่ปุ่นยังมีอีกอย่างหนึ่งคือนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ครับ
นะฮะซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกับแนวคิดของทางกลุ่มเราเหมือนกันที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเดี๋ยวจะมีการพูดในช่วงหลังนะครับส่วนสิงคโปร์นี่สิงคโปร์ก็นี่ก็นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหมือนกัน
อืม ครับ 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 ครับ
นะฮะและมีการจัดตั้งระบบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกลางนะฮะเพื่อให้ใช้เป็นเงินออมเนี่ยใช้หลังเกษียณ
อืม ครับ
อันนี้เขาคิดวางไว้เพราะเขาเริ่มรู้แล้วเขามีปัญหาแน่นะฮะกับสังคมผู้สูงอายุนะฮะปัจจุบันในด้านของรัฐสวัสดิการผู้สูงอายุได้มีการเปลี่ยนระบบเป็นประกันสังคมแทนแล้วนะฮะในสิงคโปร์นะฮะสนับสนุนการมีบ้านหรือที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนะฮะแล้วก็ส่วนของเกาหลีใต้เนี่ย
ครับครับ ครับ ครับ
เพิ่มอายุการทำงาน
ครับ
จาก 60 เป็น 65 ซึ่งประเทศเรากำลังจะทำ
ครับ
นะฮะเป็นผมว่าเป็นเรื่องดีต้องทำนะฮะ ทั้งยังได้จัดทำโครงสร้างส่งเสริมการ จ้างแรงงานผู้สูงวัยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืมอืม
นะฮะให้ผู้สูงวัยยังมีรายได้ก็จะคล้ายๆกันในหลายๆประเทศนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีมาตรการจูงใจต่างๆก็ว่ากันไปครับผม
ครับครับ เหมือนกับว่าการศึกษานี้ก็คือถ้าไม่รีบที่จะให้ตกผลึกวันนี้อีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยปัญหาใหญ่ตามมา
ใช่ใช่
แน่นอนครับแน่นอนครับ
แน่นอนครับ
แล้วอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยจะได้ใช้บริการด้วยไหมเนี่ย
อันนี้เป็นหนึ่งในแนวคิด
เรากำลัง เรากำลัง
<laughs> คนน่ะ
เข้าสู่
แน่นอน
ถึงพอดีเลยใช่ไหม
ถึง
เป็นหนึ่งในแนวคิดที่เราต้องระวังเตรียมตัวเราด้วยครับ
เรากำลัง ตัวเราเองครับเราคิดเพื่อตัวเราเองเด้อ
คือเราคิดให้พระปกเกล้าสถาบันพระปกเกล้าแล้วเราคิดว่าคนน่าจะเอาไปต่อยอดค่อน
ครับ
ครับ
ข้างเยอะในแถวนี้
ครับ
และส่วนหนึ่งก็คือเราคิดถึงอนาคตของเราว่าอนาคตของเราข้างหน้าจะเป็นยังไง
คือ ครับ คือหัวใจมองว่าไอ้เทคโนโลยีน่าจะเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพที่เข้าถึงการบริการของผู้สูงอายุได้เร็ว
ถูกต้องครับพี่ ครับ
ครับ
นะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราหลังจากเราศึกษาท้องถิ่นต่างๆศึกษาจากต่างประเทศแล้วเนี่ยในเรื่องปัญหาอุปสรรคแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าในข้อดีเนี่ยมันก็ในข้อนั่นคือข้อดีที่เราศึกษามาแต่ผลกระทบ
อืมอืม
ที่เราเจอ
ครับครับ
มันก็มีผลกระทบ
อืมอืม
ของแต่ละท้องถิ่นเช่น กรณีที่ท้องถิ่นเนี่ย จะตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุตั้งศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ
อืม อืม
มันเป็นปัญหาเรื่องที่ดิน
อ๋อ
เรื่องงบประมาณในการก่อสร้าง
ครับ ครับ
ซึ่งหลายๆท้องถิ่นเนี่ยอย่างที่บอก
อืม
เรื่องอย่างนี้เนี่ย หลายๆท้องถิ่นยังไม่ดำเนินการ
อืม
ยังไม่ได้ดำเนินการตั้งงบประมาณเพื่อทำเรื่องนี้รองรับ
ครับ ครับ
นี่เรื่องที่1นะครับเรื่องที่2เนี่ยเป็นเรื่องของการบูรณาการข้อมูล
อืม
เราเห็นสำคัญมากเลย ถ้าท้องถิ่นไม่มีการบริการ บูรณาการข้อมูล กับหน่วยงานหลักเช่นกระทรวงสาธารณสุข นะครับเป็นโรงพยาบาลต่างๆ
อืมอืม
กองทุนสปสช
ครับ
นะครับ
อืม
ของกระทรวงมหาดไทยนะครับในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับ
ครับ
ข้อมูลส่วนบุคคล
อืมอืม
เรื่องของพม.ในเรื่องของหลักเกณฑ์
ครับ
และวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือเบี้ยผู้สูงอายุ
การดูแล
อืมอืม
อย่างนี้เนี่ยปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการบูรณาการเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ จะแก้ไขไม่ได้เลย
แบบนี้รัฐบาลก็ต้องเป็นเจ้าภาพ
ถูกต้องเพราะเราถึงจะมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย
ใช่
อืม
ว่าเรื่องนี้จะต้องมีการบูรณาการโดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่เป็นหน่วยงานหลัก
ครับ ครับ
นะอันนี้คือผลกระทบที่เราเจอมาเรื่องที่3ที่เรากระทบคือ ในการจัดตั้งงบประมาณจริงๆของท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณของรายได้ของท้องถิ่นเองในส่วนของรายได้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งละอีกส่วนหนึ่งคือรายเงินที่อุดหนุนไปจากส่วนกลาง
อืมอืม อืม ครับ
จะเห็นว่าในงบประมาณในส่วนของผู้สูงอายุเนี่ย ค่อนข้างจะน้อย
อืม
นะงบประมาณในส่วนผู้สูงอายุเนี่ยคือเหมือนกับหลายคนยังไม่ค่อยให้ความสำคัญก็จะมีท้องถิ่นบางท้องถิ่นเท่านั้นที่ให้ความสำคัญกับเรื่องผู้สูงอายุ
ครับ อืมอืม
บางท้องถิ่นเนี่ยยังมองปัญหาผู้สูงอายุเนี่ยยังมองเป็นเรื่อง
เป็น มองไกลตัวอยู่
ไกลตัวอยู่ทั้งที่มันปัจจุบันเนี่ยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว
อืมอืม
เต็ม
ครับ
นะครับ
รูปแบบ
อืม
ใช่เต็มรูปแบบด้วยอันที่3คืออันที่4คือปัญหาที่เราคุยกันเมื่อกี้คือปัญหาข้อกฎหมาย
โอ้อันนี้
เรื่องใหญ่มากครับปัญหาข้อกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก
<laughs> ครับ
คือท้องถิ่นเนี่ยเวลาจะเข้าไปดูแลผู้สูงอายุบางครั้งก็ติดขัดด้วยข้อกฎหมาย
อืมอืม
ว่าตัวเองเนี่ยจะเข้าไปดูได้แค่ไหนอย่างไร
อืมอืมอืมครับครับ
นะครับ ในการไปดูแล
ครับ
เราเคยมีปัญหาเรื่องกระทั่งท้องถิ่นเนี่ยจะจ้างคนเข้ามาดูแลผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียง
อืมอืม
ก็ติดขัดด้วยข้อกฎหมาย
อืมอืม
จนกระทั่งปัจจุบันมหาดไทยก็ต้องออกระเบียบว่าด้วยผู้อนุบาล
ครับ
ให้เข้ามาดูแลผู้สูงอายุ
อ๋อมีแก้บ้างแล้วใช่ไหม
มีออกเริ่มมีการออกระเบียบบางส่วน
ครับ
นะครับนี่ก็คือการแก้ไขปัญหาในข้อกฎหมายบางเรื่องแต่บางเรื่องเนี่ยกฎหมายก็ยังดูแลผู้สูงอายุก็จะอยู่ในพม.เป็นหลัก
ครับ
นะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับกันว่าพม.เขาเป็นหลัก
อืม ครับครับ ครับ
เรื่องที่ต่อไปก็คือ ปัจจุบันเนี่ยผู้สูงอายุเยอะขึ้นสูงขึ้น
อืม
ขณะที่อัตราการเกิดของเด็ก
น้อยลง
น้อยลง
อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรทำให้เกิดสังคมเดี่ยว คือ ไม่มีเด็กเกิดขึ้นมาดูแลผู้สูงอายุทำให้ผู้สูงอายุอยู่คนเดียว
ไม่มีคนดูแลไม่มีคนดู
อืม
นะครับคนเดียวเนี่ย แล้วที่ปัญหาที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งคือพอเป็นครอบครัวเดี่ยว นะครับไม่มีคนดูแลบุคลากรและเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่นปัจจุบันก็ไม่เพียงพอที่ไปดูแล
ครับ
เพราะติดขัดอยู่ในเรื่อง 40%
อ๋อ
ของค่าจ้าง
ครับครับ
เพราะนั้นเนี่ยเมื่อท้องถิ่นเนี่ยทำอัตราจ้างของบุคลากรเต็ม 40% แล้วพอจะมาทำเรื่องท้องถิ่น
ไม่มีเงินพัฒนาแล้ว
ไม่มีเงินที่จะไปจ้างบุคลากรทางการแพทย์หรือคนมาดูแลอีกนี่คือประเด็นปัญหาด้วยข้อกฎหมาย
ครับครับ ครับ
และก็เรื่องของอัตรากำลังที่มี
อืมอืม
ต่อไปอีกคือเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ยหลายๆเราไปเจอหลายๆท้องถิ่นว่าผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีรายได้
อืม
ขาดรายได้ พอไม่มีรายได้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ปัญหาคือจะมีโรคประจำตัว
อืม
พอคนเราเป็นผู้สูงอายุโรคก็จะตามมาเพียบไปหมดนะครับ
อืม ครับ
โรคประจำตัวไม่พอยังมีโรคประจำถิ่นอีก
อืม
โดยเฉพาะปัจจุบันนี่คือโควิดที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเป็นปัญหา
อืม
เกิดขึ้น ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยไม่
เกิดภาวะซึมเศร้า
มีรายได้
อืมอืมครับ
ไม่มีรายได้ที่จะมารักษารวมทั้งไม่มีคนดูแล
ครับ ครับครับ
ก็เกิดภาวะซึมเศร้า
ครับโล่งใจโล่งใจ
ฆ่าตัวตาย ใช่อันนี้คือปัญหาใจที่ผลกระทบ
<chuckles>
ทำให้ เกิดปัญหาว่านำไปสู่การฆ่าตัวตายเยอะขึ้น
ครับครับ
ประเด็นปัญหาเนี้ยเริ่มเป็นปัญหาใหญ่
ครับ
ของสังคมผู้สูงอายุ
ครับ
หลายๆท้องถิ่นนะเริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ครับ
อีกอันนึงคือเรื่องของติดเชื้อปัญหาเรื่องติดเชื้อ
ครับ ครับ
ซึ่งตอนเราทำเนี่ยเราเห็นปัญหาเราไปเจอปัญหาที่ลำพูน ปัญหาคือผู้สูงอายุป่วยติดเตียงเนี่ยต้องใช้แพมเพิร์สเยอะมาก
อืมอืม
ซึ่งน่าภูมิใจ
ครับ
ว่าหลังจากเราไปทำเนี่ยแล้วเราเห็นว่าทางสปสช.โดยสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขเพิ่งประกาศ
ครับครับ
ว่าสามารถเบิก
เบิก
แพมเพิร์สได้วันละ3ชิ้น
ครับ
อันนี้แหละเราเห็นปัญหาอยู่แล้วว่าปัญหาพวกนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาของท้องถิ่น
ครับ
เรามองเหมือนอาจจะเรื่องเล็กนะครับแต่เรื่องใหญ่ผู้ป่วยติดเตียงที่ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์ส
ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใหญ่มากนะครับ
ครับ
ถ้าวันละ3ชิ้นถ้าไม่มีเงินไม่มีคนดูแลนี่เรื่องใหญ่มากแล้วใครจะออกเงิน
โอ้โอ้ ครับ ครับ
ให้กับผู้ป่วยติดเตียงได้เยอะ
ครับ
และข้อสุดท้ายที่เราไปเจอมาคือ
ครับ
ผู้สูงอายุเนี่ยจะมีอาการป่วย
ครับ
อย่างหนึ่งคือเป็นโรคอัลไซเมอร์เยอะขึ้น
อาสัน
อืม
อัลไซเมอร์เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
ที่จะหาคนมาดูแลเนี่ยยากมากบุคลากรท้องถิ่นก็ไม่สามารถลงไปดูได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคอัลไซเมอร์เนี่ยจึงต้องใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยนั่นคือประเด็นปัญหาที่เราเจอซึ่งมาสู่ข้อเสนอแนะที่เรา
ครับ อืม ครับครับ ครับครับ
จากการลงไปเนี่ย
ครับ
เราคิดว่าข้อเสนอแนะที่เราจะเสนอกับท้องถิ่นเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับครับ
ครับ
เสียดายกำลังคุยสนุกเว
<chuckles> ครับ
ลาน้อยไปซะแล้ว
ครับผมครับ
<laughs> ก็เรียกว่าก็ มีข้อสรุปคือมีการเสนอในเชิงนโยบายแล้วก็เชิงปฏิบัติการนะครับ แต่เสียดายนะครับเวลาหมดก็
อ้าว
<chuckles>
<laughs> จะให้เวลา ครึ่งนาทีหมดแล้วอ๋อครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับ
บ้านราชปรารภ
ครับผม
นักศึกษาหลักสูตรปปรรุ่นที่ 25 ซึ่ง มานำเสนอเรื่องของการ ดูแลผู้สูงอายุนะครับครับขอขอบคุณทั้ง3
ครับผม
ครับขอบคุณ
ท่านเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับครับ
ผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วิวดีๆแบบนี้ ถ้ามีอะไรเย็นๆมากินก็คงจะดีสิ
ผมมีอะไรเย็นๆติดตู้เย็นไว้ตลอดครับ
หวานเย็นติดตู้เย็น
บล็อกทำน้ำแข็งหวานเย็นหน้าพี่เสือลีโอ แจกฟรีแค่พิมพ์ติดตู้เย็น 99 ไว้ใต้คลิปถึง 20 พฤษภาคม 2566 เท่านั้น
มีอะไรเย็นๆหวานๆติดตู้เย็นไว้ ชื่นใจได้ทุกวันครับ